TunePocket.com.
คุณใส่ใจเรื่องความสะอาด เราทำให้สะอาดด้วยความใส่ใจ
สวัสดีครับ วันนี้น้องออโต้จะมาแจ้งเรื่องมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิดของทางบริษัท เพื่อให้ลูกค้าทุกท่านมั่นใจว่าปลอดภัยจากเชื้อแน่นอน
ล้างมือด้วยสบู่ทุกครั้ง
พนักงานที่เข้ามาจากข้างนอกต้องล้างมือที่จุดล้างมือด้วยสบู่ก่อนทุกครั้ง
ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้างาน
พนักงานต้องตรวจวัดอุณหภูมิและลงชื่อที่จุดคัดกรองก่อนเข้างาน
มาตรการเว้นระยะห่าง
มาตรการเว้นระยะห่าง 1-2 เมตร จัดให้นั่งทานอาหารโต๊ะละไม่เกิน 2 คน
ให้ใช้ภาชนะส่วนตัว
ให้ใช้ภาชนะส่วนตัว เช่นแก้วน้ำ จานชาม ส้อม เพื่อความปลอดภัยแก่ตัวพนักงานและคนอื่น
จุดวางเจลล้างมือตามจุดต่างๆทั่วโรงงาน
จุดวางเจลล้างมือทั่วโรงงาน
ทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อเป็นประจำ
ทำความสะอาดพื้นที่ต่างๆทั่วโรงงานด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อเป็นประจำ
Okay. Yeah.
มาตรการรับพัสดุอย่างปลอดภัย
มาตรการรับพัสดุ สิ่งของ อาหารจากข้างนอก ต้องวางในจุดที่กำหนดและทำการฉีดพ่นฆ่าเชื้อทุกครั้ง
ทางบริษัทมีการตรวจ ATK พนักงานทุกสัปดาห์
ตรวจ ATK พนักงานทุกสัปดาห์ เพื่อคัดกรองและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรค ขอบคุณที่ติดตามน้องออโต้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ